มะม่วงไทโยโนะทามาโกะนะครับ ก็อีกอย่างอีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่ามะม่วงไข่พระอาทิตย์นะ ลุงได้มา นานมากแล้วก็มันเป็นมะม่วงที่แบบว่าเฮ้ยมันติดในตาในใจในความรู้สึกของเรามาตลอดเวลาว่า ลุงอยากปลูกมะม่วงตัวนี้มากๆอ่ะลุงอยากปลูกมากๆอ่ะเงี้ย คราวนี้ก็ นี่แหละ ก็ได้ต้นมาปลูก แล้วก็ปลูกลงไป ลุงไม่ได้ห่อนะครับเหมือนจะมีแมลงเข้ามาเจาะเรียบร้อยแล้ว ลุงไม่ได้ห่อแต่อยากปีนี้จะทำแบบนี้ไปก่อน ก็คือค่อนข้างที่จะดก ในญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามะม่วงไข่พระอาทิตย์ เนี่ยนะครับ มะม่วงไข่พระอาทิตย์หรือมะม่วงไทโยโนะทามาโกะ ซึ่งลุงเห็นในราคาแพงมากนะฮะลูกหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาทรู้สึกว่าประมาณนั้นนะตอนนั้นนะ แล้วก็อยากจะ เคยไปกินที่สกลนครกับพระอาจารย์ แล้วมันอร่อยจริงๆนะครับมันอร่อยจริงๆลุงก็เลย หามาปลูกก็ได้มากี่ต้นตอนนั้นเขาแบ่งมาให้1 2 3น่าจะ10ต้นนะครับน่าจะ10ต้นแต่ว่ามันไปเฝ้าเง็กเซียนบ้างนะเป็นบางส่วน ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เนี่ยครับมะม่วงดกมากปีนี้ดกมากเลย คงจะได้ชิมที่สวนเราเอง นะครับเนี่ยครับมะม่วงไทโยโนะทามาโกะนะครับ หรือไข่พระอาทิตย์ อะไรสักอย่างหนึ่งอี้หวนไอ้หวนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาไต้หวันนะ ลุงก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ไม่ได้อยู่ในวงการมะม่วงมานานมากนะต้อง ถามพี่สมชาย เพราะพี่สมชายรู้ดีมากๆเลยพี่สมชายเป็นพี่ชายที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเกษตรพอเพียง .com นะครับ แล้วก็ ติดตามกันมานานแล้วก็พี่สมชายแกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมะม่วงนะครับ เดี๋ยวต้องถ้าพี่สมชายเห็นก็คงต้องรบกวนพี่สมชายมาคอมเมนต์ว่า มันชื่อไทยมันเป็นยังไง แล้วก็มีความเป็นมะม่วง ไทโยโกะทามาโนะอะไรเนี่ยยังไงนะ แต่ลุงชอบมากเลยเคยไปกิน ที่สวนลุงเล็กด้วยนะครับที่สวนลุงเล็กก็เคยไปกินแล้วก็อร่อยมากพี่สมชายพาไปกินที่สวนลุงเล็กนะครับ เนี่ยมันมีแผลแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นจาก มันน่าจะเกิดจากการโดนแมลงวันทองจิ้มไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะแผลมันรู้สึกดำแล้ว ถ้าเกิดเป็นแมลงวันทองจริงก็คงเดี๋ยวลูกจะร่วง ก็จะมีลูกร่วงบ้างเอ้ยไม่ใช่ร่วงนะครับโอ้โหนี่ดูสิครับเฮ้ยเสียดายมากเลยเสียดายมากเลย คือหยิบขึ้นมาปุ๊บลูกมันหล่นลงไปเลยนะครับ นี่นะแก้มแดงเหมือนสาวแรกแย้มนะครับ สวยมากนะครับเนี่ยมะม่วง สวนลุงปีตินะ ถ้าลูกไหนที่มันติดดินน่ะ มันก็จะมีนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม มันก็จะมีนะ ติดดินนะ ลุงก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันอ้าวร่วงซะละพอหยิบขึ้นมาปุ๊บหักปักเลยนะก็ได้มา2ลูกเดี๋ยวเราไปชิมดิบๆดูว่ามันจะอร่อยไหม ในฝั่งนี้ก็มี ในฝั่งนี้จะติดดินเยอะมากก็ไม่อยากไปยกมันปล่อยมันไปตามธรรมชาติไป เพราะว่าปีนี้ติดโอเคเลยติดปีหน้า ลุงจะต้องค้ำไม้นะครับแล้วก็ยอดสวยด้วยนะ เดี๋ยวลุงจะลองทดลองมาตอนกิ่งดูแบบเท่ๆตอนกิ่งดูแบบเท่ๆนะ เนี่ย มะม่วง ทาโยโกะ ทามาโนะ นี่ก็คือแปลงมะม่วงนะ แล้วก็มีกิเลเดนซิสเนี่ยมดยอมเนี่ยปลูกแซมไปด้วยนะนี่ก็คือกิเลเดนซิสนะ ตัวฝั่งนู้นเป็น ข้างในนั้นเป็น อะไรนะมดยอบชนิดที่เขาเรียกว่า มดยอบชื่อ เออร์บาซิเนียนนะครับเออร์บาซิเนียน เออร์บาซินิก้า ตัวนี้เป็น myrrh มาในชื่อ myrrh 5นะครับ myrrh 5เป็นตัวแท้ตัว top เลยตัวแบบเก่งอวบมากดูสิพอได้อากาศบ้านเรามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ บ้านเราอากาศดีดินดีน้ำดี ต้นนี้น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เขียวเสวย นะครับหรือ คือมึงมีมะม่วงมัน โอ้นี่ไงมีลูกด้วยนี่สวยเลยแต่ตัวนี้ลุงจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรมันคืออะไร มันจะน่าจะเป็นอกล่องหรืออะไรมันเป็นมะม่วงมันนะครับตัวนี้มันเป็นมะม่วงมัน แต่ว่าลุงก็จำไม่ได้แล้วมันโอ้โหมันพันดูสิครับ ดูทิปเล็กๆน้อยๆที่มันพันมันไปพันกิ่งอย่างเงี้ยสงสัยลมพัดนะ ลุงไม่มีมือแล้วไม่เป็นไร นะเนี่ยครับสวยมากนะเราถามพี่สมชายพี่สมชายนี่คือมะม่วงอะไร ครับพี่สมชายครับรบกวนด้วยนะ น้องจำชื่อไม่ได้นะครับพี่สมชาย แต่ลูกมันสวยมาก แต่มะม่วงพันธุ์นี้ลุงชอบกินนะลุงชอบกินนะ ใบมันจะเรียวยาว น่าจะเป็นมันขุนศรีใช่ไหมครับพี่สมชาย ต้นนี้ไม่เป็นลูกหรือว่าเป็นลูก อ๋อติดลูกมันขุนศรีเหมือนกันนะน่าจะเป็นมันขุนศรีนะพี่สมชาย confirm ให้ผมหน่อยนะ โอเคเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลมอนซึ่ง ไม่ค่อยออกลูกหรอกเพราะว่าเราไม่รดน้ำนะมันก็ อยู่ในสภาพนี้กัน โอเควันนี้ลุงพาชมแค่นี้ นี่ต้น บุษราแล้วก็อีกหลายๆตัวที่มันเรียงอยู่ข้างนั้นก็ แปลงยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยตัวนี้เป็นฝั่งบอสเวเลีย โอวาริโฟลาตา นะครับตัวนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวตัดหญ้าเนียนๆปุ๊บมันก็เนี่ยลุงตัดวันละร่อง2ร่อง3ร่องแล้วแต่ว่าวันไหนว่างก็มาทำ แล้วก็ว่างจากแปลง200ตารางวาก็จะเดินเข้ามา นี่งดงามเลยนะครับสำหรับ Gileadensis เดี๋ยวไปทำยาหม่องยานวดน้ำมันนวดให้ Anointing Oil ตัวนี้เลยนะครับกลิ่นนั้นเลย อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเป็น ซินเวียนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกประมาณ3แถวแต่ว่าต้นยังเล็กเพราะเพิ่งปลูกเมื่อปีกลาย นะครับไอตัวนี้ปลูกเมื่อ3ปีที่แล้วก็ เริ่มทรงตัวได้นะโอเค เดี๋ยวเรามาชมกันใหม่วันหลังเดี๋ยวลุงพาเดินเข้ามาให้รอบๆแล้วตัดหญ้าก่อนนะครับ นี่คือแปลงมะม่วงนะครับยาวไปนู่นเลยนะ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวลุงเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราจะกลับไปออกไปเพื่อที่จะไปทำแปลง200ตารางวากันต่อ ตัวนี้คือ Gileadensis ที่ต้นใหญ่นะพาทุกคนมาชมกัน ต้นใหญ่มากนะครับ คือต้นใหญ่หมายถึงว่าทรงพุ่มใหญ่ เวลามันออกใบ ชุดแรกที่ลุงทำ Anointing Oil ก็ทำจากต้นนี้นะครับมันจะมีอยู่ต้นนี้กับต้นนู้นอีก 3-4 ต้นนะที่ทำแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีประมาณเกือบ 30-40 ต้นแล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆแล้วอีกทั้งส่วนบางส่วนก็อยู่ในกระถางด้วย โอเคลุงพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงพาไป ชมกัน เนี่ย จะมีส้มนะแต่ไม่รู้ว่า จำไม่ได้ว่าเป็นส้มซ่าส้มนักเลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เดี๋ยวเดินไปดู นี่ elderberry elderberry นี่ปลูกไว้แบบ อะไรนะ elderberry เนี่ยปลูกไว้แบบ แซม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  นะครับแซมแซมไม่ใช่แซมยุรนันท์นะครับ เนี่ย elderberry ต้นอูนนี่ดอกอูน ปีนี้คงน่าจะได้ทำเป็นไซรัปกันเพราะว่าลุงมีอ้อยอยู่ข้างหลังด้วยนะจะทำเป็นไซรัปให้ทุกคนได้ชิมกันเนาะ